สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันที่2ของการกักตัวของเราที่พัทยานะคะ พอดีว่างแล้วไม่มีอะไรทำ นั่งนั่งนอนนอน ก็เลยอยากจะแชร์ประสบการณ์การจัดหา Fit to Fly ของเรา ก่อนที่เราจะมาที่นี่ เพื่อมีประโยชน์กับคนที่กำลังจะทำ หรือคนที่กำลังทำแต่ว่าไม่รู้เริ่มต้นที่ไหนหรือทำยังไงถึงจะได้ Fit to Fly ที่ถูกต้องนะคะ เพราะว่าตอนที่เราทำเนี่ยรู้สึกว่ามันมีปัญหาเหลือเกิน แล้วก็ stressful คือเครียดพอสมควรนะคะ คือหลังจากที่เราได้ COE จากสถานทูตมา เราก็ต้องมาจัดหา Fit to Fly เพื่อที่จะได้ขึ้นเครื่องบินกลับเมืองไทย ทางสถานทูตหรือเว็บไซต์ของสถานทูตก็แนะนำมาบอกว่าลองไปติดต่อที่MD Now หรือ Urgent Care ก็ได้ ทีนี้เราโทรศัพท์ไปทั้งสองที่หลายหลายรอบ หลายหลายที่เหมือนกัน แต่แต่ละที่เขาบอกว่าเขาไม่เคยได้ยินแล้วเขาไม่รู้จัก Fit to Fly ก็เลยว่าดูเหมือนจะไม่ได้เรื่องตรงนี้บางทีถ้าเราอาจจะ walk in อาจจะได้ผล แต่ว่าเราโทรศัพท์เนี่ย ก็เลยว่าเขาบอกว่าไม่ทำ ทีนี้เราก็เลยไปถามคนที่รู้จักเลยนะ เผื่อเขาเคยเห็น หรือว่าอาจจะมีคนที่เขารู้จักเคยทำ แต่ปรากฏว่าก็ไม่มีใครรู้จัก ไม่มีใครเคยเห็นนะคะ ทีนี้เราก็เลยต้องดิ้นรนด้วยตัวเอง เราก็เลยไป search ในอินเทอร์เน็ต เผื่อว่ามีคนลงเอาไว้ประสบการณ์ของเขา แล้วอาจจะมีตัวอย่างที่สมบูรณ์ ซึ่งกรอกครอบครัวไปแล้วอย่างเงี้ยคือจะได้ง่ายกับเรา เราก็ search อยู่หลายหลายวัน แต่หาไม่เจอ ในที่สุดเราก็เข้าไปช่อง YouTube อะนะ แล้วทีนี้ช่อง YouTube เนี่ยมีอยู่ประมาณ 2-3 คนที่เขาพูดถึงการทำ Fit to Fly ของเขา ก็เท่าที่ดูนะเขาก็มีอุปสรรคเหมือนกัน แต่ว่าเขาก็ผ่านไปด้วยดีกลับเมืองไทยได้ แต่ว่าเราดูไปถ้าสามคนที่เราดูไปหลายๆหลายๆครั้งเนี่ยนะแต่ละคนมี Fit to Fly ไม่เหมือนกัน แบบฟอร์มแต่ละคนเนี่ยมันจะต่างกัน แต่เราก็ได้ไอเดียจากตรงนั้น ทีนี้เราก็พอมีไอเดีย เราก็เลยกลับไปที่เว็บไซต์ของสถานทูตอีกทีหนึ่งเพื่อที่จะดูให้แน่ใจว่าตัวอย่างที่เขาให้มากับที่เราเห็นใน YouTube เนี่ยเหมือนกันไหมใกล้เคียงกันไหมอะไรประมาณนั้น แต่ตอนที่เราจะไปปริ้นตรงนี้เนี่ยเราก็เห็นเขามีลิงก์เพื่อที่จะปริ้นแบบฟอร์มของ Fit to Fly ซึ่งตอนแรกเราไม่เห็นนะ ตรงนี้ไม่รู้มองข้ามไปได้ยังไง ทีนี้เราก็ดาวน์โหลดออกมาถ้าสองใบนี่แหละ ดาวน์โหลดมาปริ้นออกมา แล้วก็เอาไปที่ walk in clinic ใกล้ๆบ้านเราเนี่ย ก็เอาไปให้ไปคุยกับเขาบอกว่าทำ Fit to Fly ได้ไหม เขาบอกเขาไม่เคยทำแล้วเขาก็ไม่เคยเห็น เราก็เลยอธิบายบอกว่า Fit to Fly นี่จริงๆแล้วคือเป็นการตรวจเช็คร่างกายปกตินั่นแหละ เพียงแต่ว่าหมออาจจะมีเพิ่มคือการตรวจโควิด -19 เราก็เลยบอกเขาไปว่าเนี่ยเราสามารถที่จะเอามาโชว์โควิด -19 test negative มาด้วย ทีนี้เขาก็เลยบอกว่าโอเคงั้นเอาตัวอย่างมาแล้วก็เอาโควิด -19 test negative มาด้วย โอเค แต่วันนั้นเราไม่ทำเพราะว่ามีเวลาอีก 8 วัน เพราะว่าเราจะบินวันพุธอีกอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์ต่อไปก็วันพุธกว่าอาทิตย์ต่อไปเราก็เลยไม่ได้ทำแล้วทีนี้ <coughs> เราก็สบายใจเปลาะนึง เพราะว่าเรารู้แล้วว่าเราทำได้ตรงนี้ก็สบายใจหน่อยนึง แล้วทีนี้เราก็มาคิดอีกที Fit to Fly เนี่ยกำหนดไว้ว่าต้องทำไม่เกิน 72 ชั่วโมงก่อนขึ้นเครื่อง เพราะฉะนั้นถ้าเรา fly วันที่ 6 วันที่ 6 เนี่ยคือวันพุธ ถ้าเรา fly วันพุธเนี่ย Fit to Fly จะต้องออกวันจันทร์หรือวันอังคารถึงจะถูกต้องไม่งั้นมันจะเกิน 72 ชั่วโมง ทีนี้เราก็คิดมากไปอีก เรื่องของโควิด test negative จริงๆแล้วโควิด test เนี่ยเรา test แล้วทุกๆวันจันทร์ เราต้องตรวจวันจันทร์ ของทุกๆวันจันทร์ มาตั้งแต่เดือนพฤษภาคม จนทุกวันนี้เราต้องตรวจนะ เพราะว่าเราทำงาน healthcare personnel ทำงานกับคนไข้ ถ้าเราไม่มีโควิด test เขาไม่ให้ทำงานตรงนี้ เขาจะเลิกจ้างอะนะ เราก็ต้องเราเพราะฉะนั้นเราต้องตรวจ แล้วอีกอย่างหนึ่งคิดว่าดีกับตัวเราด้วยนะ แต่ที่นี้มีปัญหาอยู่ว่าโควิด test ของเราวันจันทร์ ซึ่งจะออกผลวันศุกร์ ก็จะต้องเป็นโควิด test 1อาทิตย์ก่อนที่เราจะไปหาหมอ ซึ่งจะกลายไปว่าโควิด test ประมาณ 7 วัน มันยาวมันนานเกินไปใช่ไหมจริงๆแล้วออกมาวันเสาร์หรือวันอาทิตย์ แล้วก็เอาไปให้หมอวันจันทร์มันจะดูดีกว่าใช่ไหมทีนี้เราก็คิดว่าสงสัยอันนั้นอ่ะมันจะ นานเกินไปคุณจะใช้ไม่ได้ เราก็เลยตัดสินใจ ไป ตรวจโควิดอีก ไป วันที่ 30 ก็ไปวันที่ 31 ก็ไป เพราะว่าเราจะบินวันที่ 6 เผื่อว่าผลจะออกมาวันอาทิตย์หรือวันจันทร์ เราก็หวังอย่างนั้นนะ แต่ปรากฏว่า ผลออกมาวันเสาร์ ทีนี้เราก็มีความรู้สึกว่า เออ นี่มาเร็วเกินไปอีกละเร็วเกิน2วันที่เราคาดหวัง ทีนี้เราก็ไม่แน่ใจอีก เพราะฉะนั้นพอวันจันทร์มาเราก็ไปตรวจอีกทีหนึ่ง แต่ว่าที่เราตรวจวันจันทร์นี่เขาบอกว่าผล จะออกวันอังคาร ทีนี้เราก็รู้แล้วว่ายังไงวันอังคารเราก็ผลเราก็จะได้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราก็เลยดิ่งตรงไปกับ หมอเลย ก่อนที่จะไปทำงานนะ8โมงไปตรวจโควิด เราเสร็จ8โมงครึ่ง8โมงครึ่งเราก็ไปหาหมอเลย แล้วทีนี้เราก็เอาใบตรวจโควิดของวันที่ 30 กับ 31 พร้อมกับ Fit to Fly แบบฟอร์มของ Fit to Fly เนี่ยเอาไปให้เขาดู เขาก็โอเคไม่มีปัญหา ทีนี้เขาก็เรียกเราเข้าไปในห้อง แล้วก็ตรวจร่างกายนะ ทีนี้ ไปเจอว่า ความดันของเราเนี่ยสูงมาก สูงอยู่ที่ 164 ตัวบนและตัวล่างมี 113 ซึ่งสูงมาก ตอนแรกพยาบาลบอกเรายังไม่เชื่อคิดว่าเขาทำผิดนะ เข้าข้างตัวเองนะ แล้วทีนี้ อีกประมาณ 15 นาทีนี่หมอก็เข้ามา หมอก็บอกว่าความดันโลหิตเราเนี่ยสูงนะ ขอเช็คอีกทีนึง ทีนี้หมอเช็ค ปรากฏว่าความดันของเรายังอยู่ที่ 159 ตัวบนและตัวล่างยังอยู่ที่ 111 ก็ยังสูงอยู่ดีนะ ทีนี้เราก็เลยต้องบอกหมอว่า หมอเราก็จะเครียด เพราะว่าเรากลัวจะไม่ได้กลับเมืองไทย เพราะว่าแม่เราเนี่ยป่วยหนักมาก แล้วอีกอย่างหนึ่งนี่ เรากลัวโควิด test จะไม่ทัน แล้วจะกลัวจะไม่ได้ Fit to Fly ก็เลยควรจะเครียดประมาณนั้นอ่ะ ทีนี้หมอก็ว่าเออ มันก็เป็นไปได้นะ อาจจะเป็นอย่างนั้น เขาก็เลยเซ็นให้ คือนี่คือใบที่หมอเซ็นให้นะคะ Fit to Fly ก็หน้าตาก็ประมาณเนี้ย นะ อันนี้คือ Fit to Fly นะคะ โอเค แล้วทีนี้เราก็ได้ Fit to Fly แล้ว COVID test ของวันที่ 30 กับ 31 ก็อยู่ในมือแล้ว แล้วของวันที่ 4 ก็อีกวันหนึ่งก็จะได้ ทีนี้เราก็ ไม่มีปัญหาสบายใจกลับบ้าน ทีนี้เราก็relax แต่มีปัญหาว่าเราต้องทำงาน9ชั่วโมง 9 ชั่วโมง 9 ชั่วโมง จนถึงวันอังคาร วันพุธตอนเช้าเราจะออกแล้ว ก็ไม่เป็นไร ก็โอเคนะ และทีนี้พอวันที่เราจะขึ้นเครื่อง เราก็ยัง อดเป็นห่วงกังวลไม่ได้ กังวลนิดๆหน่อยๆนะก็ว่ากลัวเราจะไม่ได้ไป กลัวจะไม่ผ่านอะไรประมาณเนี้ยแต่พอไปเช็คอินเนี่ย เราก็เขาถาม Fit to Fly เราก็ให้ Fit to Fly ตัวนี้แหละ ก็ไม่มีปัญหา แสดงว่า Fit to Fly แบบฟอร์มอันนี้เนี่ยใช้ได้เลยนะ แสดงว่าใช้ได้นะคะ แล้วทีนี้เขาก็ถามว่ามี lab test ไหม ก็เรามี lab test อยู่แล้วของวันที่ 30 31 แล้วก็วันที่ 4 ด้วย เราก็ให้ของอันที่ใหม่ที่สุดเนี่ยเอาไปให้ ก็ไม่มีปัญหา ทุกอย่างนี่เป็นไปด้วยดูดีนะคะ เพราะฉะนั้น ใครที่อยากจะรู้ ใครที่ไม่แน่ใจแล้วอยากจะถาม ก็ถามมาได้นะคะ เท่าที่ผ่านมาคิดว่าไม่น่า จะ เครียดอย่างที่เราเครียด เพราะฉะนั้น ถ้าใครอยากจะถามอะไร เชิญถามมาได้นะคะ ตอบได้ โอเคสวัสดีค่ะ